สุดยอดเจ๊เกลของเราค่ะ
ค่ะ
เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เขาเกิดมาเพื่อเป็นซุปตาร์เราเข้าใจสุดๆล่าสุดไปดูนี่ค่ะ
อืม อืม
ไหว้บรรพบุรุษเพราะอะไรตรุษจีน
จ้ะ อา
ตรุษจีนแล้วยังไง Happy Birthday to you ต้องเข้าเพราะอะไรมีเทียนมีธูป
เออ
นี่
นี่ครั้งแรกของคุณเขาเนาะ
ครั้งแรก
ที่รู้ความอ่ะ
พี่ๆเขาอาจจะแบบเหนื่อยๆหน่อยเพราะว่าเจอทุกปี
เทียนค่ะ
ผ่านมาหลาย จุดเทียนนี่ไง Happy Birthday
อ๋อเอาชุดข้อมูลไปรวมกัน พอเห็นเทียนปุ๊บ
เห็นเทียน Happy Birthday
ก็มา
แต่เกลอาจจะเทียนไม่เหมือนตอนที่ปักให้เราเลยเทียนเหลืองและใหญ่มาก
เออ
แต่ก็ไม่ติดก็คือ Happy Birthday ได้แม่ แล้วเหมือนช่วงเนี้ยเกลเขาเริ่มรู้จักวันเกิดไงเขาเป่าของพี่เขาของตัวเองของเพื่อนอะไรเงี้ยพอเห็นเทียนก็จะเป่าอาจจะเข้าใจได้ว่าอันนี้ต้องวันเกิดแน่เอ๊ะ
อืม อืม อ้าว
อะไร
ทูจ้า กับธูป
อืม
นี่พี่เขาก็แสบไม่ต่างกันเลยนี่
ยืนไหว้ยืนไหว้
อธิษฐานอะไรครับ
อธิษฐาน ไม่บอกนี่เห็นเทียนก็คือเป่า
ไม่บอก
นะโมตัสสะ
นี่เป็นไงอาจารย์เกล ให้คาถา
แม่ก็ทำพิธีเนอะลูกก็นะโมตัสสะนะโมตัสสะ รู้เลยว่าบ้านเนี้ยสวดมนต์
พาลูกสวดมนต์พาลูกสวดมนต์อืม
รู้เลยว่าบ้านเนี้ยสวดมนต์รู้เลย เสร็จใครๆเพื่อเจอน้องเกลนะ
อืม
ก็ถามแม่ชมว่าอุ้ยใครๆเจอน้องอ่ะโดนตกหมดเลยเขาบอกว่า
อืม
เขาชอบตกด้วยนะดูทรงอ่ะ
อืม
ตั้งใจตกเหมือนนางรู้ว่านางต้องทำยังไงให้คนมาอุ้ม
อื
คือเหมือนจะไม่
อ๋อ
ม
อ้อนแต่อ้อนแบบเนียน
อืมล่าสุดพี่ย่าก็โดนไป
เออ
ๆเนี่ยแล้วก็เข้ากับคนง่ายถ้าอยากจะเข้ามีล็อกเป้าหมายเหมือนพี่ย่าไง
อ่า อ่า อ่า
อ่ะประมาณนั้นเราเห็นเล่นกันเราก็นึกในใจว่า ก็รู้นะ
นี่
ว่าต้องตกใครนี่หมายถึงเกลรู้นะว่า
อืม ตกคนนี้สนุกเลยล่ะ
ตกคนนี้สนุกเลยเป็นการเจอกันครั้งแรกแม่ก็ถ่ายรายการเขาก็หายกันไปคือชมนึกภาพออกเลยว่าเวลาเขาเจอเป้าหมายอ่ะเจอเหยื่อของเขาอ่ะเขาจะทำยังไงตอนนี้เขาจำชื่อได้เวลาเขาดูในโทรศัพท์เขาจะบอกว่าพี่ย่า
อืม อืม อ่าอุ้ยอย่างนี้พี่ย่าแบบ
อืม
พี่ย่า
ปลาบปลื้มแย่เลยเนี่ยเออ
น้องเกลล่าสุดขอดูมุมถ่ายโฆษณาหน่อย
โอ้โหเออ
ก็คืออย่างพี่ชายเขาสองคนน่ะ
อืมอืม
เขาก็เริ่มถ่ายกันตั้งแต่5 เดือน 6 เดือน
อืม
อืม
น้องเกลเริ่มรับแล้วนี่ขออนุญาตยิ้มธุรกิจหน่อยน้องเกล
<laughs>
แม่เขาสั่งได้นะ
เนอ
นี่เดี๋ยวดูนี่ mini heart แต่มันมินิจริงๆแม่
เออ
นี่
แทบไม่เห็นนะคะอืม
แทบไม่เห็น เราขอดูช่วงตอนเขายิ้มธุรกิจเขาสามารถสั่งยิ้มนี่
นี่
เออ
เกลยิ้มลูกแล้วเขายิ้มเขาสามารถยิ้มค้างแบบนี้ได้เป็นนาที
เออเพื่อให้ถ่ายภาพ
เพื่อให้ไม่มีบ่น
เก่งมาก
ยิ้มไม่มีมุมปากตกนะคะพูดเลย
ผู้กำกับเนี่ยเขาบอกว่า แคปรูปออกมาแต่ละรูปคือน่ารักมากเป็นธรรมชาติแล้วเวลาไปทำงานจะไม่ได้บอกลูกไม่มีใครบอกหรอกนอกจากโตๆกันแล้วต้องคุยกันตรงๆ
อืมอืมอืม อืม
แต่ถ้าเด็กๆเนี้ยเวลาไปทำงานก็เหมือนไปเล่นเพราะเวลาไปกองอ่ะไม่มีใครแบบเกลทุกคนก็ปล่อยเอาเลยลูกไป
เหมือนไปเล่น
อืมอืมอืม
ให้ม่วนให้ม่วน
มันจะได้ มันจะม่วนมันนี่ไงมันจะได้ยิ้มหนีเลย
มันจะจอยเวอร์
จอยเวอร์ยิ้มอ้าวหัวเราะฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
<laughs> ดูม่วนเวอร์
นี่ดูสิ ซึ่งเขาบอกว่าเวลามีฉากมีกล้องเนี่ยเขาจะอยู่เฉยๆแล้วยิ้ม
อุ๊ย
อ๋อค่ะ
ธุรกิจ ถ้าหมายถึงว่าถ้าเขาเห็นเป็น feel แบบมี backdrop
เออ
อืม
มีไฟเริ่มมี
ยืนหน้า backdrop มีกล้องวาง
เขาจะยิ้มธุรกิจคือยิ้ม
เออยิ้มไปเลยเออยิ้มไปเลย
ฉันชอบที่เขาถ่ายรูปครอบครัวยิ้มธุรกิจตรงหน้า backdrop อ่ะ
นี่ถึงบอกว่า ยิ้มธุรกิจ ยิ้มได้1 นาทีเลยนะแต่ถ้าเป็น joy ๆเป็นเล่นๆเขาก็จะมีเอิร์กอาร์กไงแม่เด็กอ่ะฮ่า
เออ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 
โหโหเนี่ยฮ่าโหแต่ถ้ามี backdrop เมื่อไหร่มีกล้องเยอะๆ
freeze
freeze ยิ้ม
freeze ยิ้มเลยตัวล็อก
เก่งมาก
เก่งมาก
ไว้เลย อ่า
แววดารามาไหมแม่นี่ไงไม่มายังไงไหวละแม่
อืม
เออ
เวลาชมไปทำงานก็เอาเขาไปด้วยทุกที่จริงๆพี่ๆเขาอ่ะ2 ขวบ
โอ้โหเจ้าขาขา
โอ้โห
ก็เข้าอ๋อ
พอยอ่ะ
พี่ๆเขาอ่ะ2
บอย
ขวบก็เข้าเนสเซอรี่แต่กับเกลอ่ะคิดว่าจะเอาไว้กับเราอีกปีนึง
อืมอืมอืม
เออ
แม่
อืม
ว่าแม่สนุกแล้วล่ะเนี่ย
อืม
อาจจะเข้าช้ากว่าพี่ๆแต่ก็เข้าตามเกณฑ์แหละค่ะเราก็เลยจะกระเตงกับกระเตงไปด้วยเลยก็คงซึมซับคงพอเข้าใจว่าอ๋อเนี่ยมันคือหนักงาน
อืม
อืม
อยากแต่งหน้านี่ไงอยากแต่งหน้าทาปากซึ่ง
อืม โอ้
อืม
ไม่เคยสอนเลยแต่พอเห็นอุปกรณ์ปุ๊บ อาจารย์เขาทำเองเลย
อื
เออเออ
นี่ไง
ม
นี่ไง แล้วเขาก็แต่งตัวเหมือนกันเนี่ยเสื้อพี่เสื้อแบรนด์แม่เขาไงสายฟ้าพายุ
อืม อืม
นี่รู้เลยว่าใครไม่ได้ไปงานเพราะว่ายังไม่ได้แต่งตัว
อืม อื
<laughs>
ม
บางทีเนี่ยแม่ก็บอกว่าเวลายิ้มธุรกิจ
นี่ไงยิ้ม ค่ะ
อืม
บางทีหมั่นไส้นะแม่
อืม
เออ
หัวเราะตลกเขาแต่เรารู้แหละว่าเนี่ยเป็น moment แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาโตกว่านี้อีกหน่อยเนี่ยจะเป็นอีกแบบจะไม่ได้เดียงสาแบบก็คือแม่เขาผ่านทุกวัยแล้วไง
อืม อืม
จากพี่ๆเนาะ
เขาผ่านวัยนี้ตอนพี่ๆเขาก็อย่างนี้
ช่วงนี้ช่วงม่วน
ช่วงนี้พี่เขามีนี่ไง
สักพักหนึ่งจะเป็นตัวของตัวเอง
อธิษฐานอะไรอ่ะไม่บอก
อืมอืมอืม
เออเห็นไหมเริ่มมีพื้นที่ส่วนตัว
แล้ว เออเออ
ไม่บอก
ปิดกั้นการมองเห็น
แล้วเดี๋ยวแม่จะเจออีกเวอร์ชั่นหนึ่ง
อะไร
ทำไมอ่ะ
เออ
ทำไม
ย้อนถาม
ทำไม
ทำไมทำไมกินปลาถึงฉลาดล่ะใช่ไหม
ย้อน เออ
ทำไมทำไม
นี่หลานถาม
ทำไม
เออ
ก็กินปลาแล้วฉลาด
เออเออ
ถ้าฉลาดแล้วเขามากินเบ็ดเราทำไม
เออเห็นไหมก็จะมีคำถามซึ่งไม่ได้กวนนะ
อ่า
อยากจะทราบ
เออ
เขาอยากจะทราบ
อยากจะทราบจริงๆไม่ได้อยากจะกวนหรอกนะคะ
เออ
ก็เราดูความเติบโตของแม่ชมถ่าย
มาถามยายยายไม่รู้จะตอบยังไงเลยเนี่ย
ถามยายว่าทำไมอ่ะ
อืม
ยายก็งงแม่ก็งง
เออนั่นสิเนาะเออทางนั้นก็ ถ่ายมาให้ดูเยอะๆนะคะ